วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์เราก็แดง วันอาทิตย์เราก็แดงนะคะ วันไหนๆเราก็แดงค่ะ <laughs> แดงทุกวัน <laughs> สีแดงไว้ก่อน เอาเหรอ เออใช่ใช่ใช่โอ้ถูกแล้วถูกแล้วยายบัวพูดถูกโอ้ยคุณประกันก็พูด เมื่อวานเราไปไอ้นั้นด้วยใช่แล้วใช่แล้วถูกแล้วถูกแล้ว เมื่อวานเราไปซื้อของอ่าช่วยงานเขาช่วยงาน เราก็นึกว่าเป็นวันทำงาน เราไปทั้งวันไง เออใช่วันอาทิตย์ถูกแล้ว <laughs> เราผิดเองเราขอโทษ <laughs> เราผิดเองเรา <laughs> หน้าตาเฉยเลยนะ คือเมื่อวานเราก็ทำงานไง เราก็คิดว่าเป็นวันทำงาน เราก็นึกว่าวันนี้ <laughs> โอ้ยอายจังเลย วันนี้เราอายวันนี้เราอาย <laughs> เมื่อวันนั้นคุณประกันอายใช่ไหมวันนี้เราอายเราเราขออะไรมาปิดหน้าเราก่อนได้ไหม <laughs> ขออะไรมาปิดหน้าเราก่อนได้ไหม <laughs> อาย <laughs> จ้าจ้าโอเคจ้าเราผิดไปแล้วนะคะ